มานะคะ ทีนี้คำว่า hello hello นะคะ เป็นการทักทาย เป็นการพูดทักทายกันในทุกๆช่วงเวลาเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอกันตอนเช้า เราอยากจะพูดทักทายกัน เราอยากจะบอกเอ้ย สวัสดีตอนเช้านะ อะไรอย่างนี้เราอรุณสวัสดิ์นะ เราต้องการที่จะพูดคำว่าอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะพูดคำว่า good morning good morning repeat after me ก็คือพูดตามครูยุนะคะ good morning again good morning อ้าว very good ต่อไปเจอกันตอนบ่าย อยากจะพูดทักทายในช่วงเวลาบ่ายนะคะ ก็จะพูดว่า good afternoon good afternoon repeat after me ก็คือพูดตามครูยุนะคะ good afternoon again good afternoon อ่า very good ต่อไปเจอกันในตอนเย็น เจอกันตอนเย็น อยากจะพูดทักทายบ้างตอนเย็น ก็จะบอกว่า good evening repeat after me ก็คือพูดตามครูยุนะคะ good evening good evening อ่า very good นะคะ เก่งมาก ๆ เลย อ่ะ ทีนี้ต่อไปเลย อ่า เห็นไหมเอ่ย ที่ครูยุเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่า ถ้าเราเจอกันตอนเช้า เราอยากจะบอกว่าเอ้ยสวัสดีตอนเช้า อารุณสวัสดิ์ เราจะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรใช่ไหมคะ เราจะใช้ว่าอะไรดีก็จะบอกเราก็จะบอกว่า good morning good morning ไม่พูดแบบนี้นะลูกไม่เอาแบบ good morning อย่างนี้ไม่นะเหมือนเรายังไม่ตื่นเลยนะคะเราก็ต้องพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำเนาะ good morning repeat after me good morning good morning อ่า สุดยอดเก่งมาก ๆ เลยนะคะ ต่อไปคำต่อไป รูปนี้นะคะนักเรียนอาจจะคุ้นเคยดีเลย เพราะว่าตอนอยู่อนุบาลเราก็จะได้นอนกลางวันกันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราตื่นมาเราต้องการที่จะทักทายบอกอุ้ยแบบสวัสดีตอนบ่ายนะ เราจะพูดว่าอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า good afternoon good afternoon repeat after me good afternoon good afternoon อ่า เก่งมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะ ต่อไปเราเจอกันในช่วงเย็น เราอยากจะทักทายในช่วงเวลานี้ เราไม่อยากใช้คำว่า hello เราอยากจะใช้แบบอุ้ยอยากจะทักทายเป็นช่วงเวลา เราก็จะใช้คำว่า good evening good evening repeat after me good evening good evening อ้าว very good นะคะ เก่งมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้นะคะงานของนักเรียน งานชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะคะ การพูดทักทายแล้วก็แนะนำตนเองนะคะ เป็นช่วงเวลาให้กับครูยุ ให้คุณผู้ปกครองเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดคลิปวิดีโอหนู อย่างเช่นเราเจอกันนักเรียนอัดคลิปวิดีโอนี้ในช่วงในตอนเช้าเราก็จะใช้คำว่า good morning good morning แล้วก็แนะนำตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะเป็น good morning my name is สุนิดาคนการ my nickname ยุนะคะ แต่ถ้าเราเจอกันในตอนบ่าย เราก็จะใช้คำว่า good afternoon good afternoon my name is สุนิดาคนการ my nickname ยุนะคะ หรือเราเจอกันในตอนเย็นนักเรียนอัดคลิปวิดีโอนี้ตอนเย็นนักเรียนก็จะพูดว่า good evening good evening my name is สุนิดาคนการ my nickname ยุนะคะ แค่นี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้อย่าลืมนะคะว่า อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะที่ครูยุยกตัวอย่างไปแบบนี้เลยอ่าสมมุติว่าเราเจอกันในช่วงเช้าใช่ไหมคะ เจอกันในช่วงเช้าเราก็จะพูดทักทายกันว่า good morning good morning my name is สุนิดาคนการ my nickname ยุนี่ก็เป็นการแนะนำตนเองให้กับเพื่อนใหม่ของเรารู้จัก เพราะว่าเราเจอกันครั้งแรกก็ต้องมีการแนะนำชื่อใช่ไหมคะ แนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีการทักทายกันก่อนใช่ไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าเจอกันในตอนบ่ายอ่าเราก็จะเปลี่ยนจาก good morning เป็น good afternoon good afternoon my name is สุนิดาคนการ my nickname ยุใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะ อย่าลืมว่าให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอ การพูดทักทายแล้วก็แนะนำตนเองตามช่วงเวลานะคะครูยุขอเป็นตามช่วงเวลาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอัดคลิปวิดีโอคลิปนี้ในช่วงเช้าก็จะต้องพูดว่า good morning แต่ถ้านักเรียนอัดคลิปวิดีโอในคลิปนี้ในคลิปเนี้ยในตอนบ่าย นักเรียนก็จะต้องบอกว่า good afternoon my name is สุนิดาคนการก็ตามด้วยชื่อของนักเรียนแล้วก็ my nickname ชื่อเล่นของนักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนอัดคลิปวิดีโอนี้ ตอนช่วงเย็นนักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนจาก good morning ให้กลายเป็น good evening good evening my name is ตามด้วยชื่อของนักเรียน my nickname อะไรก็เป็นชื่อของนักเรียนนะคะโอเคเนาะถ้าสมมุติว่านักเรียนแบบไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทักมาถามครูยุในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ